ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านไส้กรอกเยอรมันสไตล์ยุโรป โดยมีผู้ผลิตเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์ ร้านของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในตัวเมืองอำเภอหัวหิน ร้านตั้งอยู่หัวหินซอยหนึ่งร้อยสอง หลังห้างสรรพสินค้าบลูพอร์ต ตรงข้ามทางรถไฟมาประมาณ สิบ เมตร อยู่ทางขวามือค่ะ สำหรับท่านใดที่เดินทางมาไม่ถูกนะคะ สามารถดูจาก Google Map ค้นหาชื่อร้านได้นะคะ และเลือกเส้นทางตาม จี พี เอส ได้เลยค่ะ ในส่วนของประเภทสินค้าทางร้านนะคะ จะมีเนื้อสดนะคะที่มาจากหมูและเนื้อวัว แฮมที่มาจากการลมควัน เบคอนที่ทำมาจากเนื้อหมูและนำไปลมควัน ไส้กรอกที่ทำมาจากเนื้อหมูและเนื้อวัว มีทั้งแบบลมควันและแบบไม่ลมควัน ขนมปังเยอรมันสไตล์ยุโรป ชีสที่นำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และชีสของประเทศไทย มัสตาร์ด และมีซอสกับมายองเนสด้วยนะคะ ไวน์ มีทั้งไวน์ของต่างประเทศและของในประเทศด้วยค่ะ เช่น ไวน์ Apple Cider นะคะ ที่มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และไวน์อื่นๆที่มาจากประเทศเยอรมันด้วยค่ะ และคุกกี้ที่รับมาจากชาวเยอรมันค่ะ ร้านของเราเปิดจำหน่ายสินค้าเวลา เก้าโมงเช้า จนถึง ห้าโมงเย็น เปิดจำหน่ายสินค้าทุกวันอังคารถึงวันเสาร์ และปิดร้านทุกวันอาทิตย์และวันจันทร์ค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติที่เดินทางมาซื้อสินค้าด้วยตนเอง สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถเลือกซื้อสินค้าได้ที่เพจ Facebook แซนติส ซอจเซจ โปรดักส์ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีข้อสงสัย หรือต้องการสั่งซื้อสินค้า สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง สี่ เก้า และทางร้านจะแพ็คสินค้าจะส่งไปยังขนส่งบริษัทอินเตอร์เอ็กเพรส ซึ่งเป็นขนส่งประเภทแช่แข็งแช่เย็น หลังจากนั้นบริษัทจะทำการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าภายใน หนึ่งถึงสอง วันค่ะ สินค้าจะถูกจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยค่ะ